ไอ้นั่งทางนี้สายไหนอะ
อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะไป รีวิวรถคันนี้
อ๋อเอออันนี้
นี่นี่นี่คันนี้ คันนี้คันไหนอ่ะ นี่ไงคันนี้ไงคันที่ขับอยู่นี่ อ่า นี่ครับเป็นไงฟอร์ด อ่านี่เป็นฟอร์ดนะครับผม
ออก
เป็นรถเก๋ง Ford Focus ปี สองพันสิบสอง นะ อ่า ดูนะครับ อันนี้ อันนี้ อ่า ขับได้ ขับปกตินะนี่หน้าจอปกตินะครับ
ขับไปเอออ่ะที่ นะ
อ่า หน้าจอปกตินะครับ
ไปยังลัง
อ่า เพลงดัง แอร์เย็น อ่า แอร์เย็น อ่า เงียบครับ ช่วงล่างดีนะ เกียร์เข้านิ่ม ไม่ต้องกลัวครับ อ่า กุญแจสองดอกนะครับ ดูภายในเลยสะอาดนะ อ่า สะอาดกว้างขวางเลย ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะ นี่ multifunction อ่า บวก อ่า ลบ อ่า เสียงใช้ได้นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วก็รับ รับ อ่า สายที่นี่ได้เลย นะครับ อ่า หรือจะเลือก อ่า อ่า หมวดของวิทยุ อ่า ปรับหมวด ปรับ อ่า หน้าจออะไรต่างๆ ก็จะใช้ที่ตัวนี้ทั้งหมดเลย นะครับ แต่ดังนะ อ่า แต่ดัง อ่า ครับผม โอเค นี่วิทยุ อ่า แอร์นะครับ ก็จะมีเย็นกับร้อน
เออ
วิทยุก็จะมีเย็นกับร้อนนะ
เออทางนี้
เอ้ย ไม่ใช่โทษที แอร์ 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 เออ เย็นกับร้อน อ่า มีเย็นกับร้อน นะ อันนี้เกียร์ออโต้
เตียงเขาโซ่
นะครับ ใช่ครับภายในสะอาด
เออ เออ
อ่า
มีห้องด้วย
อ่า มีกล้องให้ด้วย อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบตัวรถกัน เดี๋ยวเราไปดูรอบตัวรถกัน โอเคครับ
อ้าวทางนี้ทำอะไรอะ
อ่า วันนี้เรามาเปลี่ยน มาเปลี่ยนสถานที่หน่อยนึง
อ๋อพระหลังที่
อ่าเปลี่ยนสถานที่หน่อย อ่า สวัสดี เพื่อนๆก่อน นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่มา มา อ่า ให้เพื่อนๆดูรถ
ถูกครับ
อ่า มาดูเลย วันนี้บอกได้เลยว่า ราคาพิเศษเลย ให้ไปเลยพิเศษเลย
อีเอ็ดอีแอล
อ่า ดูเลยครับ ระบบการใช้งานได้หมดนะครับ อ่า นี่สีสวยครับ อ่า สีสวย นะครับ ตัวนี้ อ่า
ทำนิดน้อยอ่ะ
อ่า นี่เป็นรอยนิดๆตามการใช้งานครับ นิดหน่อย แต่สภาพโดยรวมสีสวยนะ
นิดหน่อย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สภาพสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟติดไฟสวยครับใช้ได้หมด
เอา รถอันนี้สีชมพูเหรอ
อ่าอันนี้เป็นสีเทา
เหรอ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้สีเทา
<laughs>
อ่าเซ็นเซอร์ถอยหลังอะไร
สีเทา
อย่างที่บอกครับก็คือเรามีให้พร้อมหมด
สีห้องหลังด้วย
อ่ามีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะ สีสวย อ่า พวงมาลัยก็ อ่า multifunction มีอยู่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูกันนะครับภายใน
เดี๋ยวไม่รู้
อ่า เรามีรีวิวการขับให้ด้วย
หลังกับทาง
อ่าเรามีรีวิวการขับให้ด้วยครับ อ่า ระบบไฟฟ้า ระบบไฟเป็นไงบ้าง ใช้ได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับ เรามีรีวิวให้หมดนะ อ่ะ โอเค ดูรอบคันหมดเลยเนาะ
หมดแล้ว
อ่า นี่นะครับพิเศษเลย Ford Focus ปี สองพันสิบสอง สี่ประตูตัว S นะ ตัวท็อปนะครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง หนึ่งจุดหก พวงมาลัย multifunction พร้อมเลย ภาษี หกแปด ต่อให้เป็น หกเก้า ไปเลย อ่ะ ต่อได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูดิ
หกเก้า
อ่ะ โอเค เดี๋ยวต่อเป็น หกเก้า ให้เลย ต่อภาษีให้ หกเก้า โอนให้พร้อม โอนเปลี่ยนชื่อให้พร้อม ภาษี หกเก้า น้ำมันอีกหนึ่งถัง ให้น้ำมันอีกหนึ่งถัง โปรโมชั่นช่วงนี้ไปเลยครับ จาก หนึ่งแสนเก้าพัน บาท เหลือ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนให้เลย เปลี่ยนชื่อภาษี หกเก้า น้ำมันหนึ่งถัง สามอย่าง เอาไปเลยครับ ราคานี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะ กับ Ford Focus ปี สองพันสิบสอง ช่วงล่างดี แน่น ไม่ต้องกลัวนะครับช่วงล่างดี
มาลองก่อน
อ่า ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ดี
หาของขับมาเนาะ
ใช่ เครื่องเกียร์ดีหมด ขับได้ปกติทุกอย่างนะครับผม เอาไปเลยครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม เก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสองสองแปด แล้วก็ ศูนย์เก้าห้า สี่เก้าสาม ห้าสองเก้า โทรได้ตลอดนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ โทรมาแล้วถ้าไม่รับก็เดี๋ยวโทรกลับนะครับ นะ เดี๋ยวโทรกลับไม่ต้องกลัวครับ รับทุกเคส โทรกลับทุกเคสนะ นะครับผม เน้นเป็นโทรดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้เปิดเนาะไม่ค่อยได้เปิด
อะไรเถอะ
ส่วนใหญ่จะโทร จะเน้นโทรมากกว่านะครับผม ก็โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม อั้นซิ่งรถสวย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆ ราคาโดนๆนะครับ อั้นซิ่งรถสวย ตรงปกนะ อ่า ตรงปก เครื่องเกียร์ ช่วงล่างต้องดีนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ยังไงฝาก ฝาก ฝากด้วยนะ ตัวนี้ Ford นะ Ford Focus ราคา
โรงพัก
โดนๆ ไม่ถึงแสน ราคาไม่ถึงแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
โรงนะ
บาท เน้นอีกที เก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอนให้ด้วย ภาษี หกเก้า
หกเก้า
ใช้กันยาวๆเลย จุกๆเลย น้ำมันอีกหนึ่งถัง เอาไปเลย ขับกลับบ้าน น้ำมันหนึ่งถัง เอาไปเลย อ่า แล้วก็อีกอย่างเรามีบริการจะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะ เก็บเงินปลายทางนะครับผม รายละเอียดก็โทรมา โทรมาคุยกัน
โรงนะ
ครับผม นะครับ โทรมาคุย หรือช่องทางทางการติดต่อก็
ใช่ ใช่ของเม้ง
ใต้คอมเมนต์ อ่า เรามีช่องทางการติดต่อให้หมดเลยนะครับผม อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนวิว
ทางนี้ทางทุกเรียงกันนี้
อ่า เปลี่ยนวิว เปลี่ยนวิว อ่า โอเค ครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ